สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 พฤษภาคมนะครับ 68 นะครับ ก็มีลูกค้าจากอำเภอเกาะคานะครับ เกาะคาจังหวัด ลำปางนะครับผมลำปางนะครับ ได้โทรมาสั่งซื้อเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับ3แถว ขา อิสระนะครับ ลูกปืนใบขี้เมานะครับ เดี๋ยวไปชมสินค้ากันนะครับ นี่ครับเอาขึ้นรถไปรษณีย์เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ ส่งลูกค้าอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ
ข้างบน
รุ่นนี้ก็ หน้ากว้างนะครับ อยู่ที่1เมตร60นะครับ1เมตร60
ติด
นะครับ
คาน
ระหว่างขาเขาตั้งมาให้อยู่ที่65เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวขานี่ครับเป็นขาอิสระก็จะมีโช้คด้านหน้านะครับ ตัวนี้จะ
ติดนี้
ขานี้สามารถขยับขึ้นขยับลงได้นะครับ จานก็เป็นจาน ผาน ใบขี้เมานะครับ ของรถไถนาเดินตามนะครับ ตัวนี้คมมากนะครับ นี่ครับ มีลูกปืนด้วยนะครับ ตัวนี้มันเป็นลูกปืนนะครับ เอาไว้หยอดบนเนิน ผิวดินที่ไม่เรียบนะครับ เดินเนินเขาได้นะครับ ตัวนี้แต่ลูกค้าก็ต้องไถแล้วก็ปั่นหน้าดินก่อนนะครับ ขานี่จะขยับขึ้นขยับลงนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นอิสระนะครับ ตัวนี้ครับ แถมสลักให้ลูกค้าด้วยนะครับ3ตัวนะครับ สลักใส่รถนะครับ แล้วก็เจาะรูมาให้ด้วยนะครับผม นี่ครับ เจาะรูมา ฝั่งละ2ครับนี่2ข้างบนก็2นะครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็น ไปดูถังหยอดแล้วก็ถังปุ๋ยนะครับ ถังปุ๋ยก็เป็นถังสแตนเลสนะครับผม แป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาขึ้นไปดูนะครับ นี่ครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวย้อนแสงหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นขากบคู่นะครับนี่ กบ ดินไปกบข้าวโพดนะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวไปดู นี่ครับ จานกันนะครับ จานตัวนี้ก็ เจาะมา3 หุนครึ่งครับ ตัวในเนี่ย3 หุนครึ่งนะครับ ตัวที่ติดกับเครื่อง3 หุนครึ่งนะครับ นี่นะครับ ส่วนตัวที่แถมนะครับ ตัวนี้ ที่แถมตัวนี้ก็เจาะมา4 หุนนะครับ4 หุนนะครับ4 หุนนี้ลงประมาณ2 เมตรนะครับ ตัว3 หุนครึ่งนี้ลงประมาณ1 เมตรนะครับ ประมาณนี้ครับนี่ครับ3 หุนครึ่ง นี่ครับ แถมไป3ใบนะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นถังปุ๋ยนะครับผม ถังปุ๋ยก็เป็นถังสแตนเลสนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปิดปุ๋ยนะครับ นี่ถ้าไม่ใช้ก็ ยัดเข้าไปนะครับ ถ้าใช้ก็ดึงออกนะครับ อันนี้เขาล็อกน็อตไว้นะครับ ดึงออกเขาล็อกไว้นะครับถ้าดึงออกก็จะลงนะครับมีรูลงนะครับรูปุ๋ยลงนะครับ ล็อกไว้ นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่ปล่อยข้าวโพดนะครับตัวนี้ ปล่อยข้าวโพด ตัวนี้ก็น่าจะอาจจะระบีมาให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเปิดดูกัน นี่อาจจะระบีมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้ ไอ้ทัดบ่ เอ้ยหมุนนี่ไอ้นะ หมุนปิดไอ้นะ
ปิดบ่
ปิด มึงให้มันตรงเกลียวเด้อ นี่นะครับ เรียบร้อยถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับเครื่องหยอดข้าวโพดนะครับทางร้านมีตั้งแต่2แถว3แถว4แถวนะครับขาธรรมดาขาอิสระนะครับ ก็ส่งได้ทั่วไทยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผม อันนี้ก็ส่งลูกค้า อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางนะครับ ราคาเครื่องก็ 34,000 บาทนะครับยังไม่รวมส่งนะครับ 34,000 บาทนะครับ นี่ครับ ถ้าลูกค้าสนใจก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 062-754-5665 นะครับ 062-754-5665 094-469-9224 นะครับ ส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับร้านตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับผม ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ